กาญจนบุรี หลายพื้นที่ฝนตกชุ่มฉ่ำ พบเหลือจุดความร้อนทั้งจังหวัดลดเหลือแค่ 4 จุด หลังกรมฝนหลวงและการบินเกษตร บินทำฝนหลวงระหว่างวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์ 2568
ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีสถานการณ์ไฟป่าในกลุ่มป่าตะวันตก หรือกลุ่มป่าที่ 12 รอบเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี มีแนวโน้มรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เดินเท้าเข้าไปดับไฟป่าที่เกิดขึ้นบนยอดเขาที่สูงชัน บางพื้นที่มีหน้าผาที่ค่อนข้างอันตราย อีกทั้งต้องสุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญกับสัตว์ป่าที่ดุร้าย โดยเฉพาะช้างป่า จากสถานการณ์การเกิดไฟป่า จึงจำเป็นที่จะต้องพึ่งพากรมฝนหลวงและการบินเกษตร นำเครื่องบินมาทำฝนเทียมหรือฝนหลวงขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยเฉพาะในพื้นที่กลุ่มป่าที่ 12 รอบเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนัก ที่ผ่านมานายอธิสันอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกาญจนบุรี ขึ้นปฏิบัติการลดฝุ่น PM 2.5 และทำฝนหลวงเพื่อดับไฟป่า และเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่เกษตร นำปฏิบัติการโดยนางสาว ชยาพิมพ์ อินหนุน หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้การควบคุมการปฏิบัติการของนายขวัญชัย เพชรกลับ และผู้อำนวยการ รัชกร วรุณสุขศิริ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ทำให้ฝนตกเล็กน้อยในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอหนองปรือ และตกหนักปานกลางที่อำเภอบ่อพลอย ประมาณ 25% ของพื้นที่ โดยตั้งแต่ 19 นาฬิกา ฝนที่ตกลงมาตามธรรมชาติได้ตกในพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย และพื้นที่ตำบลบ้องตี้ ตำบลท่าเสา ตำบลวังกระแจ และตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จนถึงเวลา 20:30 น.ฝนก็ยังคงตกอยู่ โดยปริมาณฝนที่ตกสามารถดับไฟป่าช่วยลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าป้องกันการเกิดไฟป่าได้ อีกทั้งยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้พืชผลทางการเกษตรได้เป็นอย่างดี สำหรับอำเภอบ่อพลอยนั้น มีพื้นที่ 265,308 ไร่ การที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงบินขึ้นปฏิบัติการทำให้มีฝนตกลงมาร้อยละ 25 ของพื้นที่ทำให้เกษตรกรได้รับประโยชน์ 66,000 ไร่ ซึ่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เคยทำวิจัยเอาไว้ว่า ในแต่ละครั้งหากปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่เป้าหมายประสบความสำเร็จครอบคลุมพื้นที่ราว 10,000 ถึง 100,000 ไร่ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ไร่ละ 10-11 บาทเท่านั้น ขณะที่นายศิวปกรณ์ วิเชียรเพลิด ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี ได้รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ในรอบเช้าว่าดาวเทียมซูโอมิ NPP ระบบ VRS ตรวจพบจุดความร้อน มีจำนวนทั้งสิ้น 4 จุด พบในเขตกลุ่มป่าที่ 12 รอบเขื่อนศรีนครินทร์ 1 จุด ป่าอนุรักษ์ 0 จุด และป่าสงวนแห่งชาติ 1 จุด นอกเขตกลุ่มป่า 1 จุด ประกอบด้วย เขตสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 0 จุด พื้นที่เกษตรกรรมไร่อ้อย 1 จุด และพื้นที่อื่นๆ 0 จุด ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง ที่เข้ามาปฏิบัติภารกิจทำฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในการช่วยดับไฟป่า และทำให้ลดจุดความร้อนในแต่ละพื้นที่กลายเป็นศูนย์แทบทุกจุด ซึ่งในวันนี้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวง จะดำเนินการบินเพื่อทำฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อีกครั้งหนึ่งด้วย
บ้านหนองไผ่ล้อมหมู่11ครับตกตั้งเวลา 17 นาฬิกาครับ ตกมาได้ประมาณ 10 นาทีแล้วครับ พอดีครับ ดับค่าฝุ่น PM 2.5 นะครับ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ